แพ้แตกแล้วอัล นาสเซอร์ปลดโค้ชตกเก้าอี้หลังทะเลาะกับคริสเตียโน่ โรนัลโดและยังลุ้นแชมป์ลีกซาอุช่วงเจ็ดนัดสุดท้าย มาก้าสื่อชั้นนำของสเปนรายงานว่าอัล นาสเซอร์รองจ่าฝูงลีกซาอุดีอาระเบียตัดสินใจปลดรูดีกาเซียกุนซือชาวฝรั่งเศสออกจากตำแหน่งแล้วทั้งที่ยังมีลุ้นแชมป์ในช่วงเจ็ดเกมสุดท้ายก่อนจบฤดูกาลโดยตอนนี้แข่งไปแล้ว ยี่สิบสาม นัดมี ห้าสิบสาม คะแนนตามหลังจ่าฝูงอัลอิติฮัดแค่ สาม แต้ม แหล่งข่าวเปิดเผยว่ารูดีกาเซียทะเลาะกับผู้เล่นหลายรายในห้องแต่งตัวรวมถึงคริสเตียโน่ โรนัลโดยอดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสหลังจบเกมล่าสุดในลีกซาอุที่ทำได้แค่บุกไปเสมออัลเฟฮาทีมอันดับ สิบเอ็ด แบบไม่มีสกัดศูนย์ต่อศูนย์ นอกจากนี้อัล นาสเซอร์ยังไม่พอใจผลงานในสนามภายใต้การทำทีมของรูดีกาเซียและยังมีรายงานอีกว่า บรรดาผู้บริหารได้มีการประชุมลับกับคริสเตียโน โรนัลโดด้วยซึ่งดาวยิงวัย สามสิบแปด ปีก็แสดงความไม่พอใจในแนวทางการทำงานของผู้จัดการทีมรายนี้ทำให้สโมสรตัดสินใจแยกทางในที่สุดโดยเหลือเพียงแค่การประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง